สวัสดีค่ะ วันนี้ไปพบกับก้อย อรัชพรค่ะ สวยเก่งขยัน ทุ่มเงินซื้อบ้านใหม่ให้กับคุณแม่ บอกเลยว่าอลังการหลังใหญ่เบ้อเริ่มค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่านักแสดงสาวก้อย อรัชพร ปีนี้ชื่อของเธอมาแรงมากค่ะ ทั้งสวยเก่งมากความสามารถหลากหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยว่ามีงานเข้าอย่างต่อเนื่อง แถมช่อง YouTube ของก้อย นัตตี้ ดรีมก็ไปได้สวย เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ จนทำให้ล่าสุดค่ะเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติสาวก้อยก็ได้ควงหวานใจอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและคุณแม่ไปดูบ้านหลังใหม่ราคากว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ที่เธอควักเงินก้อนโตซื้อเองกับมือพร้อมเผยให้เห็นชัดๆอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตค่ะ และระบุว่าซื้อบ้านให้แม่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน คอยดูช่อง YouTube สนับสนุนทุกช่องทางจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ บ้านหนูยังโล่ง ลูกค้าเข้าได้นะคะ รอป้า พี่โชกุน คุณยายมาอยู่ด้วยกัน ไปดูคลิปเปิดบ้านกันได้เลยค่ะปลอเงินที่ฟ้องก็มาแต่งบ้านนี่แหละค่ะ เจอกันที่ศาลครับ ใช้แอคเคาท์จริงกันทั้งนั้นค่ะ